สวัสดีจ้า พี่น้องมาอัปเดตต้นเอ่อมะลิเนาะจ้าต้นมะลิเนาะ ต้นมะลิมี นี่แหละจ้า สามอาทิตย์เนาะจ้าเนาะต้นมะลิเอสามอาทิตย์เนาะเอควบแน่นเนาะจ้านี่ล่ะ เอคิดว่าเพิ่นติดอยู่สองกิ่งนี่เนาะจ้าเนาะสองกิ่งนี่ติดอยู่ ต้นบักกูดก็บ่บ่ดำเนาะจ้าบ่ตายเนาะเขียวดีอยู่เบิ่งนั่น บักกูดสองงายังอยู่คือเก่าเนาะจ้า ต้นมะกรูดก็ยังคือเก่า ควบแน่นเนาะเอตัดกิ่งมา เสียบใส่ดินเนาะจ้ะเฮ็ดดินให้มันซุ่มๆก่อน แต่ว่าบัดนี้เอใส่เอ่อ เอ่อ ปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะจ้ะที่เฮ็ดไว้ มาผสมน้ำฉีดอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะผสมน้ำน้ำนี่เอาจากก๊อกมามาตั้งถิ่มไว้ขั้นต่ำสองสามมื้อเด้อจ้ะ บ่แม่นเอาจากก๊อกมาใส่เลยเด้ เอาจากก๊อกมาใส่ขวดไว้ก่อนจักสองสามมื้อขั้นต่ำ คือมันสิมีพวกอันพวกอันที่เขาผสมกับน้ำเนาะแคนเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นแคนอยู่บ้านเฮาเองบ่รู้ว่าเอิ้นหยัง น้ำประปาล่ะจ้ะแต่ว่าบ่ให้เอาจากประปาตรงๆมาเนาะจ้ะเอามา อัน คลอรีนบ่ถ้าบ้านเฮาเอิ้นเอบ่รู้คือกัน แต่ว่าเอามาใส่ขวดไว้ก่อน อันนี้คือเอเฮ็ดไปแล้วรอบนึงนะจ้ะอันนี้คือผสมผสมกับอันอัน ปุ๋ยหมักเฮาเนาะจ้ะปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอ่าจุลินทรีย์เฮาเนาะ นี่ละจ้า แล้วบัดนี้มาพ่นใส่ต้นไม้เนาะจ้ะอันนี้เอเปิดถุงย้อนว่าเอสิพ่นเนาะจ้ะอันนี้พ่นแล้วพ่นแล้วแล้วบัดนี้เอสิปิดถุงแล้วก็เอาหนังยางหัดปากไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อสิเฮ็ดให้เบิ่ง ถุงอยู่นี่เนาะจ้ะ ถุงเก่านี่ละจ้ะครอบลงไปเลย ครอบลงไป ครอบลงไปแล้วพอดีเอเอาหนังยางหัดไว้อีกที่หนึ่ง หัดทั้งเทิงหรือทั้งใต้ขึ้นมาก็ได้แต่เอหัดเอาทั้งเทิงก็ได้จ้ะ นี่จ้ะควบแน่นเนาะจ้ะนี่ล่ะ เป็นการควบแน่น บัดนี้ก็ไปตั้งไว้ตรงใดที่มันมีแสงแดดเนาะจ้ะเอก็ตั้งไว้ริมหน้าต่างเนาะอันนี้สามอาทิตย์แล้ว เป็นการบังคับให้เอ่อต้นไม้ ต้นไม้ที่เราตัดออกมากิ่งที่เราตัดออกมาเอตัดกิ่งมะลิมาเอมาเด็ดใบออกหมด แต่ว่าเอทดลองเพราะว่า กิ่งมะลิเอนั่นตอนนี้เราบ่ทันได้มีกิ่งแก่ แล้วมีแต่กิ่งอ่อนบัดนี้มันเลยเป็นกิ่งเขียวเห็นบ่กิ่งมันจะอ่อนบ่ทันได้แก่จัดเนาะ แต่ว่าอยากลองเนาะจ้ะเพราะว่าอันอัน อันเอมีปุ๋ยเร่งเนาะจ้ะมีปุ๋ยจุลินทรีย์เร่งได้เนาะก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันสิสำเร็จบ่แต่อันนี้เอว่าติดแล้วล่ะเพราะว่าสองยอดนี่คือเราบ่มีการตายเนาะจ้ะยอดเราก็ยังเขียวแล้วก็แตกยอดอ่อนได้งามมากเลยก็รอลุ้นเนาะจ้ะเนาะลุ้นไปนำกันเนาะเอต้องการเฮ็ดให้มันได้จักเกือบหกอาทิตย์เอจั่งสิร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้คือบ่ค่อยมีแดด คือบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราติดแต่ว่าก็ก็คิดว่าติดแล้วล่ะแต่ว่าก็รอเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้ะแล้วเดี๋ยวเอสิมาผสมอ่าปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะผสมปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะจ้ะนี่ล่ะอันนี้เอมีปุ๋ยจุลินทรีย์อยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นหัวเชื้อ หัวเชื้อเนาะจ้ะหัวเชื้อบ่ได้ใส่หลายเด้ใส่นิดเดียวแล้วก็ที่เหลือก็เป็นน้ำแต่ว่ากลิ่นนี่สุดยอดจ้ะกลิ่นกลิ่นแรงมากเลยกลิ่นสุดยอดบัดนี้ก็พอได้อันที่เราผสมพร้อมใช้แล้วเราก็ฉีดต้นไม้ได้เลยจ้ะฉีดต้นไม้ได้เลย ฉีดต้นไม้ได้เลย นี่ล่ะคืออันนี้คือผสมแล้วเนาะอันนี้คือพร้อมใช้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเอจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเป็นการเอ่อขยายปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะเอสะดวกมื้อนี้เอ่อเดี๋ยวจะพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้าขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเอนำแน่เด้อสวัสดีจ้า